Setup เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่ทางโรงแรมส่งรายละเอียด เบื้องต้นมาให้กับทาง บริษัทแล้วเนี่ยทางทีมงานก็จะทำการ setup นะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ย เข้าสู่ระบบนะฮะเพื่อเปิดใช้งานนะครับ เริ่มต้นนะครับหลังจากที่ setup ระบบ ต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่ง URL นะครับพร้อมทั้ง username และ password ไปให้ทางอีเมลนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางโรงแรมจะต้องเข้ามา setup รายการอาหารเพิ่มเติมนะครับ โดยการล็อกอินด้วย user hotel admin นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยให้ไปที่ setting นะครับ เบื้องต้นนะครับให้ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับที่เมนู configuration นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ โรงแรม นะครับ ชื่อโรงแรมชื่อจดทะเบียนอะไรต่างๆนะครับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นะครับผม2ก็จะเป็น outlet นะครับ outlet ที่ส่งมาให้กับทางทีมงานของเรานะครับที่ได้ทำการ setup ไปนะครับหากไม่ถูกต้องก็สามารถที่จะคลิก เพื่อที่จะแก้ไขรายละเอียดต่างๆได้นะครับ รวมถึง shift นะครับแต่ละ outlet ให้บริการกี่ shift นะครับตรงนี้ก็แก้ไขเพิ่มเติม นะฮะ Table Zone นะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับไม่ได้จำกัดนะครับรวมถึง Table นะครับหรือโต๊ะทานอาหารนะครับตรงนี้ก็ set up ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตามที่ข้อมูลที่ได้รับมานะครับ ก็หลังจากตรวจสอบความเรียบร้อยถูกต้องแล้วนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรื่องของ Sale Item นะครับตรงนี้เบื้องต้นเนี่ย ทางทีมงานจะ set up กลุ่ม ของอาหารเนี่ยไว้ให้2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มที่เป็น Food นะครับกับ Beverage หากว่ามีกลุ่มอื่นๆนะครับเช่น Wine ต้องการที่จะแยกกลุ่มออกมาก็สามารถ create ขึ้นมาเพิ่มได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็น Tobacco นะครับเรื่องของบุหรี่ ต่างๆก็ได้นะครับแต่หลักๆแล้วก็จะมี Food และ Beverage เป็นหลักนะครับ ใน Food and Beverage เนี่ยก็จะมี sub นะครับเรียกว่า Sub Group นะครับ Sub Group ของ Food เนี่ยก็จะมีเบื้องต้นจะเซตไปให้ก็จะมี Breakfast Appetizer สลัดอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ทางโรงแรมสามารถ set up ได้เองนะครับโดยการคลิกนะครับ Edit นะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับในรายละเอียดต่างๆนะครับตรงโค้ดนะครับแนะนำให้เป็นตัวเลขนะครับเพราะว่าเวลาที่เราสร้างรายการอาหารเนี่ยระบบจะช่วย running ให้นะครับถ้าเป็นตัวอักษรหรือเป็น ตัวอักษรอื่นๆเนี่ยระบบจะ running ไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไล่ไปนะครับจาก 01 02 03 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะ move ได้นะครับ ต้องการให้รายการใดขึ้นไปเป็นค่า default นะครับ ตอนที่เข้าระบบ point of sale นะครับ ในส่วนของ cashier นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือกรายการที่เราต้องการเนี่ยให้เป็นเมนูแรกได้นะครับ กรณีต้องการที่จะลบนะครับ ในกลุ่มที่เราไม่ต้องการเนี่ยสังเกตว่าจะมีสถานะตรงนี้จะเป็น on อยู่นะครับ ระบบจะไม่ให้ลบนะครับ ตรงนี้ก็จะ ฟ้องว่าin use อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการที่จะลบกรุ๊ปเนี่ยให้ทำการ สถานะเปลี่ยนสถานะเป็น off ก่อนนะครับ จากเป็น off แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะ remove ได้นะครับ ตรงนี้ระบบก็จะถามว่าต้องการให้ยืนยันที่จะลบหรือไม่นะครับ เปลี่ยนกลับมาเป็น on ก่อนนะครับ เบื้องต้นจะต้อง set up group แล้วก็ sub group ของ รายการอาหารให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่ารายการอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราจะ set up เข้าไป ในหมวดย่อยของ sub group อีกทีหนึ่งนะครับ เช่นตัวของ beverage ก็จะมี drinking water soft drink fruit juice coffee and tea อะไรต่างๆเนี่ยทางโรงแรม F&B Manager นะครับแนะนำให้เข้ามาตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเปิดใช้งานระบบจะต้อง set up ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะแนะนำเรื่องของการคีย์รายการอาหารก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของการ ใส่ราคานะครับกำหนดราคาขายเนี่ยจะแนะนำในคลิปต่อไปนะครับ เบื้องต้นนะครับให้มาที่เมนู Product Item นะครับ ตรงนี้ ระบบได้ set up ไว้ให้ 2 ตัวเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ Breakfast Adult Breakfast Children นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปที่เรากำหนดไว้นะครับ ที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่เป็น appetizer สลัดอะไรต่างๆนะครับ สมมุติว่าเราต้องการที่จะ set appetizer นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรายการนะครับ เลือกกรุ๊ปและ subgroup ให้เรียบร้อยแล้วกดที่ add item นะครับ สังเกตว่า item เนี่ยระบบจะ running มาให้แล้วนะครับ ก็คือ 1 ก็คือ food sub group 02 ก็จะเป็น 102 ตามด้วยเลข 3 ตัวนะครับ ระบบจะ running ให้เลยนะครับ เช่นเมนูที่เราต้องการนะครับ เป็น ทดสอบแล้วกันนะครับ ภาษาไทยด้วยนะฮะ เป็นรายการชื่อรายการอาหารนะครับ มีซอสไหมนะครับกำหนดให้ระบบเนี่ยต้องการที่จะบังคับให้เลือกซอสก่อนไหมเช่นสเต็กอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดได้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็คือระดับความสุกต้องการให้มีการระบบ pop up ขึ้นมาถามไหมนะครับ ความเผ็ดนะครับก็จะมีอยู่5เลเวลนะครับ unit ก็จะเป็น portion เป็นจาน เป็นกำเป็นกระป๋อง เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่ก็เลือกไปนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเบื้องต้นแนะนำว่าให้ set up รายการอาหารเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กด save ไปนะครับ สังเกตว่าจะมีเมนูอาหารเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับถ้ามีรูปนะครับ คลิก ที่รูปกล้องนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลือกรูปเข้ามานะครับ ถ้าเรามีรูปนะฮะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้การ ขายทางส่วนของหน้าร้านฝั่งแคชเชียร์เนี่ยหรือว่ากัปตันเนี่ยออเดอร์เนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีรูปให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือการ คีย์เมนูรายการอาหารเข้าไปนะครับ ถ้าต้องการแก้ไขก็คลิกที่ edit item นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะฮะ Order Printer นะครับ ตรงนี้แนะนำให้เลือกเป็น Kitchen นะครับ กรณีที่ต้องการส่งออกครัวด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มี printer ไม่ได้ set up ระบบ printer ออกครัวออกบาร์ไว้เนี่ย ก็ไม่ set up ก็ได้นะครับผม แต่แล้วก็ทำการอัปเดต นะครับ แค่นี้เองนะครับ กรณีต้องการใส่ราคานะครับ เมื่อใส่รายการอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่ edit price นะครับ ตรงนี้สามารถที่จะเลือก ราคานะครับ เช่นรายการนี้ 120 บาทนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ minimum order นะครับ cost เฉลี่ยที่เท่าไหร่นะครับ เปิดการขายจากวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ เมื่อหมดวันที่แล้วเนี่ยระบบก็จะหายไปเองนะครับ แนะนำตรงนี้ถ้าเป็นเมนูหลักๆเนี่ยก็แนะนำเป็น กำหนดไปปีไกลๆเลยก็ได้นะครับผม Service VAT ต่างๆนะครับเป็นยังไงนะครับ สามารถเปลี่ยนราคาได้ไหม แนะนำว่าให้เป็น no นะครับ เนื่องจากว่ารายการอาหารทั่วไปเนี่ย จะมีการ fix ราคาไว้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นรายการอาหารที่เป็น open นะครับ หรืออาหารที่สั่งนอกเมนูนะครับ เราถึงจะ allow ให้ change price นะครับ ก็คือใส่ราคาเองนะครับ Allow discount yes นะครับ recommend menu นะครับ ตรงนี้ถ้าต้องการให้ เป็นเมนูแนะนำนะครับ ก็สามารถที่จะกำหนดเป็น yes ได้นะครับ รวมถึงโปรโมชั่นด้วยนะครับ โปรโมชั่นก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบ buy one buy free get free นะครับ ซื้อ เช่นซื้อ 2 แถม 1 หรือซื้อ 1 แถม 1 อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ set up ได้นะครับ หรือแบบ discount นะครับ ก็ value ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่น 10%ระบบก็จะทำการ discount ให้อัตโนมัตินะครับ เบื้องต้นผมเซตเป็น no ก่อนนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปในการที่จะอธิบายรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วรายการขายตัวนี้ 120 บาท เราจะขายที่ไหนบ้างนะครับ ขายที่ร้านอาหารนะครับ ทั้ง 3 รอบไหมนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ก็แนะนำให้เลือกทั้งหมดไปเลยนะครับ ถ้าเป็น ขายทุก outlet นะครับ แล้วก็กดอัปเดต สังเกตว่า รายการขายทั้งหมดก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือแต่ละ outlet เนี่ยบางทีเราอาจจะขายราคาไม่เท่ากันก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ สมมุติเช่น ถ้าบอกว่า เราต้องการขายบางรอบบาง ราคาแตกต่างกันเนี่ยก็สามารถกำหนดแยกกันได้เป็นแบบอิสระนะครับ ก็คือเรื่องของราคานะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดไป เพราะฉะนั้นรายการตัวนี้ก็ถือว่า set up รายการขายเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แนะนำให้ใส่ รายการอาหารเนี่ยทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทั้ง food แล้วก็ beverage นะครับ เช่น drinking water นะครับ ก็ทำการ add ไปนะครับ เช่น นะครับ เช่นน้ำดื่มสิงห์ นะครับ แค่นี้นะฮะ แล้วก็ทำการกด save นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้รายการ เครื่องดื่มออกมานะครับ ก็ set up รายการอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของ แคชเชียร์นะครับ หรือ Point of Sale ต่อไปครับผม ขอบคุณครับ